ครับสวัสดีครับ <coughs> ขอโทษขออภัย สวัสดีแฟนครับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนครับ ที่กำลังมองหาอย่าได้งัวไปเลี้ยงนะครับเบิ่งเอาน้ำผาฟาร์มครับ ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับใส่เสียงสดๆนะครับมื้อนี้ <coughs> บรรยากาศช่วงเช้าครับแดด กำลังออก ฟ้าแจ้งจังปางครับมื้อนี้ต้องใส่สิบ่มีหรอกมั้งฝน <coughs> ถ่ายไว้แต่เช้าพี่น้องเด้อเหลือแม่ลูกเด้อครับแม่ท้องสิไปหนองคายตอนเที่ยงครับ <coughs> เหลือแม่ลูกครับ ไปไกลก็สิกลับมาเหลือ แต่ละมื้อไกลเรียนไกลตลอด นี่แหละครับ ถ่ายไว้เก็บไว้ครับบ่มีเวลาครับพี่น้องแม่ลูกเหลือแม่ลูกเด้อครับลดราคาให้พี่น้องเด้อนี่ ลูกสาวห้าหกเจ็ดเดือนแล้วครับ แม่ก็ สงสัยทับหรือว่าทับให้พี่น้องไปรุ่นเอาอาจจะซื้อสองได้สามครับพอลูกมันใหญ่แล้วครับ นี่ อ่ะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับพี่น้องส่งให้ฟรีโดยอีสานเลยครับ นั่นแหละ ผมก็รออยู่ฮะมันได้ไปพร้อมกันฮะได้ไปทางเดียวกันทันที ได้ขึ้นรถไปนั่กันกันรอครับผม นั่นแหละเบิ่งเล่มหญ้าจนแปลนเบิดพี่น้องเอางัวชุดนี้มากินหญ้าดีดี เบิ่งเลย ครับ นี่แม่ความสูง ร้อยสามสิบเจ็ดบวกไปห้าร้อยสี่สิบพุ่นละครับย้อนแสง แข้งขาดีเล็บดีรับประกันแข้งขาให้ครับ ภายนอกภายในครับสิบห้ามือพี่น้องเด้อ ได้เครื่องดำเครื่องบดหูดำเต็มใบงัวลูกแรกหนาเลี้ยงหนาเจ็บอนาคตไกลครับสิใหญ่ไปหนาเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องรถครับ ได้ลำเยลำยาวดีเล็บดีเล็บงาม ทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับหางยาวดีครับพี่น้องเด้อเครื่องดำปื้อปื้อครับ คนในเบื้องรอบๆ ครับนั่นแหละ ปล่อยกินหญ้าเลยดิครับปล่อยธรรมชาติบ่ได้ผูกจักตัวเด้ นี่นั่นก็บ่ได้ผูกโอ้ย นั่นแหละ ถ่ายธรรมชาติเบิ่งการกินหญ้าครับกินดีหรือจนแปลนเบิดเอาลงมา โอ้ย บ่ได้เกี่ยวเลยว่าสิต้นคันม่อนยังมีต้นหญ้าน้ำน้ำกันกินไหม โอ้คักอีหลีว่ะเห็นว่าตัวนี้แหละ <coughs> หน้างามหน้ารอดีนะครับ คือว่ารอแล้วหนาบ่มันหนาเล่าๆดิ หนา ไทยๆอยู่ <laughs> หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอาพี่น้องเอาว่าสุดคุ้มอ่ะครับ ว่าสองตัวเนาะเพื่อได้สามคน ว่าถือตัวละบ่ถึงหมื่นเนาะ ครับ ตัวละเจ็ดแปดพัน แปดพันกว่า ครับ คือว่าเถื่อนครับนี่ซื้อไว้ซื้อเก็บครับ มีเงินหลายๆซื้อไว้โลดครับซื้อเรื่องน้ำใจน้ำลางก็ถือว่าดียอดนมต้นดี นมก็ดีพี่น้องนะ นมสีบ่มีจริงหูดีดิ เนี่ย หูดีจมูกดีเด้อครับจมูก บ่มีขีกบ่มีสีบ่มีแหวกครับงาม นี่พี่น้องจับได้ใบได้เอาไปเลี้ยง หูดีว่าซั่นแม่นบ่หูนี่ปล่อยบ่ได้ดิว่า ครับ ผมรออยู่ว่าคันหลังจากก่อนเที่ยงรอเบิ่ง ให้ได้ไปทางเดียวกันซั่นนี่คันได้ไป ขอนแก่นอุดรสิขึ้นไปนำกันเลยเสียการบ่เสียเที่ยวไปพี่น้อง นั่นล่ะ บ่ได้แล่นขึ้นไปขึ้นมาหลายเที่ยวจ้ะครับ ส่งหม่องหนึงแล้วก็ย่างไปหม่องหนึงเลย <coughs> เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องผมว่าพ่อเลี้ยงพ่อเจ็บใครก็ซื้อมา ตัวเดียวอยู่ใครก็ซื้อมาสาวหน่อยอยู่ มันบ่เสียเวลา นี่แม่น เอาไปข้าวเดียวแม่นมันบ่ทันทับมันบ่ทันท้องก็ไปทับเอาไหมครับมันบ่เสียเวลาดอก คือแม่ลูกนี่มันสิได้เร็วกว่ากัน ตัดแยกขายตัวใดตัวหนึ่งออกมันก็ได้แล้วทุนกำไรเห็นแล้วมองเห็นแล้วครับ อาจสิบ่แจ้งมาได้เด้อมันบ่ได้ออกแดดให้มันอยู่ตรงไหนอยู่แต่ละครับมันกินหญ้าอยู่ นั่นล่ะ เนี่ยเขาเจ้าถามแยกเนี่ยลูกแกนน้ำตันเนี่ย มันสิมาเอาไปขาไปกินก็ได้บ่ได้คิดหยังล่ะกูสิกินอย่างเดียวล่ะ บ่รู้ล่ะบาปบุญคุณโทษกินอย่างเดียวกูสิกิน แต่ผมบ่ได้ผมบ่ฆ่าสัตว์ นั่นล่ะผมคันสิมาบอกว่าสิเอาไปฆ่าแล้วแล้วเลยจบเลยคุย เออบ่ต้องถาม ไก่กาปลาอยู่นี่ก็บ่ได้ขายจักเทื่อ คันมันบ่ตายเองคือสิบ่ได้กินนะครับ บ่ฆ่าสัตว์ครับพี่น้องนะ ผู้ใดก็รักชีวิตของตัวเอง บ่ว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ แต่เฮาก็ยังรักชีวิตบ่มีผู้ใดอยากตายคนเด้อ พะงาบพะงาบอยู่บ่ได้ก็โอ้ย บ่อยากตายห่วงสมบัติ จังซี่ล่ะบ่ปล่อยวางครับ ต้องปล่อยวางจักหน่อยครับมันบ่มีหยังเป็นของตัวเองดอกโลกนี้ครับ ยามอยู่ได้ก็กินไปอยู่ไป ครับ มีหยังก็กินซื้อมากินให้มีความสุข บางคนก็มีแต่ความทุกข์ บ่บ่ใส่ใจ บ่แบ่งปัน นอกเลี้ยงน้อยเด้อพี่น้องมาธรรมะแล้วบัดนี้ <laughs> เอา เอา ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อครับ สนใจก็ทักมาโทรมาเลยหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่เดี๋ยวอีหมูตอนนี้ไปส่งหนองคายนี่ขาประจำครับไก่อยู่ห่าง ไปให้เก่าละชิ้นชิ้นมาได้ ฝนบ่ตกก็แล่นข้าวเดียวหรอวะครับ ครับผม อ่ะ ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม